เมื่อผู้เป็นแม่ มีความรู้สึกรักใคร่ชวนผิดศีลธรรมต่อลูกชายของเธอ หลังจากที่หญิงสาวคนหนึ่งนามว่าซ่อนแก้ว วัย 20 ปี ที่ได้แต่งงานกับสามีอย่างภาคภูมิ มาได้ประมาณ1 ปีแล้ว ระหว่างเดินทางไปเที่ยววันหยุดวันหนึ่ง ก็เกิดอุบัติเหตุทำให้สามีเสียชีวิตกระทันหัน หญิงสาวที่กำลังท้องได้3 เดือน ร่ำไห้ต่อหน้าโลงศพสามีของเธอ เธอรักสามีมาก ทั้งคู่คบกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ใบหน้าชายหนุ่มที่เธอรักมาตลอด และแต่งงานด้วย มันทำให้เธอไม่สามารถลืมเลือนชายอันเป็นที่รักไปได้10 ปีต่อมาซ่อนแก้วอายุได้30 ปี ผู้เป็นแม่อย่างซ่อนแก้ว เลี้ยงดูลูกชายวัย10 ขวบจนเติบโตด้วยตัวเอง สาวม่ายวัย30 ปีอย่างเธออาศัยอยู่บ้านริมทะเลของสามี ที่เป็นมรดกทิ้งไว้ให้10 ปีผ่านมาซ่อนแก้วเปลี่ยนแปลงไปมาก ยิ่งแก่ก็ยิ่งดูแลตัวเอง เธอกลายเป็นสาววัย30ที่น่าหลงไหลสุดๆ ความสูง 167 เซนติเมตร กับรูปร่างอวบอิ่ม พร้อมใบหน้าสวยใสดั่งธรรมชาติ ทำเอาชายหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็กที่ผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาสำรวจหัวใจของเธอบ่อยๆ ภูมิ รีบไปอาบน้ำสิลูก วันนี้แม่จะพาออกไปข้างนอก หญิงสาวบอกไปที่ลูกชายที่กำลังนั่งเล่นวิดีโอเกม ซ่อนแก้ว เป็นสาวม่ายมานานนับ10 ปีแล้ว ครานี้เธอก็ทำใจไปได้บ้างแล้ว เธอนัดดูตัวกับหนุ่มใหญ่วัย 45 ปี ที่ร้านอาหารทะเลเจ้าดัง ครับครับ วันนี้ผมยอมไปกับแม่ แต่พรุ่งนี้ แม่ต้องให้ผมไปบ้านแฟนนะครับ เด็กหนุ่มเป็นเด็กว่านอนสอนง่าย ไม่ว่าแม่จะขออะไร เขาก็ย่อมทำตามเสมอ เขาอายุเพียง10 ขวบ แต่เขาค่อนข้างหน้าตาดี มีแฟนสาวอยู่หนึ่งคนชื่ออิงฟ้า จ้า ดูแลเขาให้ดีนะ แฟนน่ะ เธอไม่ได้ปิดกั้นลูกชายของเธอสักเท่าไหร่ ถึงเขาจะมีแฟนตั้งแต่อายุยังน้อย แต่เธอก็ไม่ได้ห้าม เพราะเขายังเด็ก เธอก็เลยไม่ได้คิดอะไรเลยเถิดไปมาก เธอพาลูกชายมานั่งดินเนอร์กับเศรษฐีหนุ่มใหญ่ แต่เริ่มได้ยังไม่ทันไร การเดทนี้ก็พังไม่เป็นท่า ผมขอโทษนะครับที่ผมมาช้า ไม่เป็นไรค่ะ หนุ่มใหญ่นั่งลงบนเก้าอี้ดินเนอร์ พลางมองเด็กหนุ่มที่นั่งข้างๆของเธอ จะว่าอะไรไหม หากผมจะถามว่า เด็กคนนี้คือใคร เขาทำหน้างุนงงและเพ่งคำถามมาที่หญิงสาว ลูกชายดิฉันเองค่ะ งั้นสินะ ที่ผ่านมาผมคงเข้าใจผิด ว่าคุณไม่มีลูก ขอโทษนะซ่อนแก้ว แต่พ่อแม่ของผม คงยอมรับที่ลูกสะใภ้มีลูกแล้ว ไม่ได้ เขาพูดจบก็เรียกพนักงานมาเช็คบิล ทานให้อร่อยนะครับ ทานให้อร่อยนะเจ้าหนู ร่างสูงลุกจากเก้าอี้และเดินไปอย่างไม่ใยดีหนุ่มใหญ่คนนี้คุยกับเธอมาพักใหญ่ๆแล้ว คุยกันมานานมาก และนี่เป็นการนัดดูตัว เพื่อที่จะหารือเรื่องแต่งงานที่จะมาถึงในอีก1 เดือน แต่ทุกอย่างกลับพังทลายลง น้ำตาที่ไหลรินของซ่อนแก้ว ถูกเช็ดออกโดยเด็กหนุ่มลูกชายของเธอ ผ้าลายหมีสีน้ำตาลที่แม่ให้เขาเป็นของขวัญในวันเกิด ซับไปที่น้ำตาของผู้เป็นแม่อย่างเบาๆ เธอกอดลูกชาย จากนั้นก็จำใจทานอาหารทั้งน้ำตา ก่อนจะกลับบ้านอย่างโศกเศร้า เธอนอนกับลูกชายตัวน้อยในห้อง แม้ว่าวัยนี้แล้ว เธอควรจะให้เด็กหนุ่มต้องหัดนอนคนเดียวบ้าง แต่ไม่เลย เธอนอนคนเดียวไม่ได้ ตั้งแต่สามีตาย เธอก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวมาโดยตลอด เธอมองลูกชายวัยประถมที่กำลังหลับอยู่ เธอลูบหัวของเขาเบาๆ เขาดูดีเหมือนผู้เป็นพ่อ และแล้วใบหน้าของเขา มันไปสะดุดกับความทรงจำที่ได้เจอกับภาคภูมิพ่อของเด็กหนุ่มในวัยเด็ก เหมือนมาก เหมือนจริงๆ ถ้าเป็นคนคนเดียวกัน ไม่เสียทีที่เธอตั้งชื่อของเขาให้เหมือนพ่อเป๊ะๆ ภาคภูมิ ที่เธอตั้งชื่อแบบนี้ เธออยากให้เขาเป็นตัวแทนของผู้เป็นพ่อที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อที่จะอยู่เคียงข้างแม่ผู้อ่อนแอ ชีวิตสองแม่ลูกตั้งแต่เสียผู้เป็นพ่อไป เธอก็ชินกับเรื่องเศร้าๆ และตั้งแต่หนุ่มใหญ่ปฏิเสธเธอไปวันนั้น เธอก็ไม่เคยแต่งงานใหม่อีกเลย แค่ได้อยู่กับลูกชายก็ทำให้เธอสุขใจแล้ว เธอหันมารักเขา ใส่ใจกับเขาในทุกๆเรื่อง เวลานี้ ขอแค่เธอมีเขาเพียงคนเดียว ก็พอแล้ว เวลาผ่านไปเรื่อยๆ นับวันเธอก็ยิ่งไม่เข้าใจกับความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่ไม่ต้องการใครอีก นอกจากลูกชายเพียงคนเดียวของเธอ 5 ปีผ่านไป วันฉลองเรียนจบมัธยมต้นของลูกชายของเธอ เขาอายุได้ 16 ปีเต็ม ตอนนี้เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นของลูกชาย เขาดูดี ร่างสูงใหญ่เหมือนผู้เป็นพ่อ เวลาไปไหนมาไหนกับเธอ ผู้คนมักจะทักผิดบ่อยๆ ว่าเธอแอบควงสามีเด็กออกไปเดทบ่อยๆ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจเสียงนกเสียงกาพวกนั้นมากสักเท่าไหร่ บ้านริมทะเลถูกตกแต่งด้วยของประดับอย่างสวยงาม เธอตั้งใจทำมันกับมือในทุกส่วนของบ้าน ผู้เป็นแม่เตรียมของหลากหลาย ที่ลูกชอบวางเรียงบนโต๊ะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กหนุ่มขับเข้ามาจอด เขากลับจากไปหาเพื่อนๆเพื่อฉลองเล็กน้อย ซึ่งเขาก็ไม่ปล่อยให้ผู้เป็นแม่เหงาและเดียวดาย เขากลับมาหาแม่ หลังจากที่ซ่อนแก้วนั่งได้ไม่นาน ประตูก็ถูกเปิดออก ผู้เป็นแม่แต่งสวยนั่งรอเขาที่กลับมา แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว เด็กหนุ่มดูดี เขาสวมเสื้อเชิ้ตลายตัดสีน้ำเงิน เสื้อเก่าของคุณพ่อ เขามักจะใส่เสื้อตัวโปรดตัวนี้ไปไหนมาไหนกับเธออยู่บ่อยๆ ซึ่งลูกชายของเขาก็สวมใส่มันได้อย่างพอดีตัว ผู้เป็นแม่ได้เห็นเขาก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ เด็กหนุ่มมองมาที่ผู้เป็นแม่ วันนี้เธอสวยเป็นพิเศษ ปกติแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เด็กหนุ่มเห็นเธอแต่งตัวสวยเฉียบแบบนี้ ก็เป็นตอนที่เธอถูกหักอกจากหนุ่มใหญ่วัย 45 ปีในวันนั้น เขายังจำวันนั้นได้ดี วันที่แม่ยิ้มอย่างสุขใจ ที่จะได้เจอกับหนุ่มคนนั้น และหารือเรื่องแต่งงาน แต่สุดท้ายกลับต้องจบแบบเศร้าๆ ทว่าวันนี้กลับเป็นเช่นนั้นอีกครั้ง รอยยิ้มผู้เป็นแม่เลือนหายไปในทันที เมื่อหญิงสาวร่างเล็ก หน้าตาสวยใส แต่งกายด้วยเสื้อยืดกางเกงยีน เดินตามหลังเขามา แม่ นี่อิงฟ้าไง แฟนของผม ที่ผมไปหาเธอบ่อยๆตอนเด็กๆ แม่จำได้ไหม สวัสดีค่ะคุณแม่ เด็กสาวไหว้ก่อนที่ผู้เป็นแม่จะมองไปที่เธอ และรู้สึกปวดร้าวไปทั้งใจ ความรู้สึกหึงหวงลูกชายนี่มันอะไรกัน ไม่ใช่หึงหวงเพียงเพราะว่า เขาไม่อยากให้หญิงอื่นใดมาคบกับลูกชาย แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนว่า โดนบางสิ่งบางอย่าง มาแย่งของมีค่าเธอไป เป็นความรู้สึกราวกับว่าโดนหักอกเต็มๆ ก่อนเธอจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ข้างใน และเผยสีหน้ายิ้มแย้มพูดออกไปกับเด็กสาว สวัสดีจ้า หนูโตขึ้นเยอะเลยนะ โตมา สวยมากเลยนะเนี่ย นี่ลูก ชวนแฟนมานั่งทานด้วยกันสิ ผู้เป็นแม่เอ่ยออกไป แต่ความในใจ เธอกลับรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย ความรู้สึกแบบนี้มันอะไรกัน หญิงสาวคิดในใจ ก่อนที่เด็กสาวและเด็กหนุ่ม จะเข้ามารวมโต๊ะ และนั่งทานอาหารฉลองด้วยกัน เธอนั่งตรงข้ามกับเด็กสาว เธอมองเขา เด็กสาวผู้เยาว์วัยนั่งทานอาหารอย่างแสนผู้ดี เธอเพรียบพร้อม สวย สมกับที่ลูกชายของเธอตกหลุมรัก ก่อนทานไปสักครู่สีหน้าของเธอจะไม่ค่อยดีนัก แม่ แม่ หึ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมดูเหม่อๆอ๋อ เปล่าจ้ะ ไงจ๊ะ อาหารอร่อยไหม เธอถามไปที่เด็กสาว ฝีมือคุณแม่ สุดยอดมากเลยค่ะ หนูอิจฉาภาคภูมิจัง ที่ได้กินฝีมือแม่ในทุกวัน งั้นเราก็แต่งงานกันสิเธอ เธอจะได้มาอยู่บ้านเขา จะได้กินฝีมือสุดแสนอร่อยของคุณแม่ในทุกวัน ดีไหมล่ะ นี่เธอ เราเพิ่ง15เองนะ อย่าเพิ่งพูดเรื่องแต่งงานได้ไหม ผู้เป็นแม่นั่งเงียบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอมองทั้งสอง ทั้งสองรู้สึกรักกันดี เมื่อทานอาหารเสร็จ เด็กหนุ่มก็อาสาขอตัวไปส่งเด็กสาว เขาไปอยู่นานมาก ทิ้งให้ผู้เป็นแม่รอเก้ออยู่ที่ห้องหลายชั่วโมง ก่อนจะกลับมาในช่วงดึกดื่น วันนี้เขาไม่ได้มานอนกับซ่อนแก้ว เขาไปนอนอีกห้อง ซึ่งเป็นห้องลำลองรับแขก แปลกมาก ซ่อนแก้ว เดินไปที่หน้าประตู ก่อนใช้หูแนบแอบฟังลูกชาย เขาคุยโทรศัพท์กับแฟนสาว ซ่อนแก้วรู้สึกใจคอไม่ดี เด็กหนุ่มคนนี้มีแฟนแล้ว และเริ่มลืมมารดาผู้ให้กำเนิดอย่างเธอ เธอเคาะประตู ก่อนจะถามเขาไปว่า ภูมิ ครับ เรื่องแฟนน่ะ แม่อยากให้ลูกเรียนจบก่อน ค่อยมี เธอเอ่ยออกไป ในใจลึกๆของเธอ หวังแค่อยากจะให้เด็กหนุ่ม ไม่ตกเป็นของใคร และอยู่เคียงข้างเธอตลอด ไม่อยากให้เขาไปไหน อยากให้เขาอยู่กับเธอ เธอรักเขา แม่ครับ ผมโตแล้วนะ ที่เมื่อก่อน แม่ไม่เคยพูดแบบนี้เลย ผมยังแอบไปหาเธอบ่อยๆ แม่ก็ไม่เคยว่า แม่เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ ผมไม่อยากฟัง เป็นครั้งแรก ที่ลูกชายรู้สึกหงุดหงิดใส่เธอ เธอเจ็บจุกอยู่ในอก เดินกลับห้อง นอนลงบนเตียง ถอนหายใจไปพักใหญ่ๆ ก่อนจะหลับตา และนอนหลับไปในที่สุด เช้าวันต่อมาเป็นวันเสาร์ เธออยากขอโทษเด็กหนุ่มที่ได้พูดอะไรไม่ดีออกไปเมื่อคืน เธอชวนเด็กหนุ่ม มาเล่นน้ำทะเล เหมือนที่เคยเล่นกันในตอนเด็กๆ ภูมิ ไปเล่นน้ำทะเลกันไหม วันนี้วันเสาร์ ลูกได้ไปไหนหรือเปล่า ผมไม่ได้ไปไหนครับ งั้น วันนี้เอาตามที่แม่บอกก็ได้ครับ เมื่อเห็นผู้เป็นลูกชายพูดมาแบบนั้น หญิงสาว ก็รีบแจนไปใส่ชุดว่ายน้ำตัวสวย ที่เธอซื้อเก็บไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ใส่มัน วันนี้เธอใส่ และมันดูดีสุดๆ และแล้วผู้เป็นแม่ก็เดินออกมานอกบ้าน ตามมาด้วยเด็กหนุ่มที่เพิ่งแต่งตัวเสร็จ เขามองดูผู้เป็นแม่ ปกติแล้ว เขาจะเป็นคนทาครีมกันแดดให้กับคุณแม่ แต่ทว่าวันนี้เขากลับไม่กล้า เขายืนมองผู้เป็นแม่ ไม่ปริปากพูดสักคำ พร้อมเกิดคำถามอยู่ในหัวว่า นี่แม่ของฉัน สวยขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมที่ผ่านมา เราไม่เคยมองแม่แบบนี้นะ และแล้วเธอก็กวักมือเรียกลูกชาย เขาไม่กล้าทาครีมกันแดดให้กับผู้เป็นแม่เหมือนอย่างเคย เขารีบแจ้นลงไปเล่นน้ำทะเล ก่อนผู้เป็นมารดาจะตามหลังไป ทั้งสองสาดน้ำใส่กันอย่างสนุกสนาน ตามประสาแม่ลูก ผู้เป็นแม่ รู้สึกคลายกังวลขึ้นมาบ้าง หลังจากที่ได้พูดไม่ดีใส่เขาในเมื่อวาน นี่คงทำให้เด็กหนุ่มยกโทษให้ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังเล่นน้ำอยู่นั้น จู่ๆ แฟนสาวของเด็กหนุ่ม ที่นั่งรถสกูปปี้สีชมพูแล่นมาแต่ไกล ก่อนจะมาจอดที่บ้านของเด็กหนุ่ม เธอเห็นทั้งสองคนกำลังเล่นน้ำ เธอค่อยๆเดินเข้าไปด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ก่อนจะหยุดกึก เพราะภาพตรงหน้า คือผู้เป็นแม่ ที่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำสีขาวสุดเซ็กซี่กำลังขี่หลังลูกชายราวกับว่าทั้งสองเป็นคู่รัก ที่กำลังเล่นน้ำกันในวันฮันนีมูน เธอไม่กล้า แม้แต่จะลองเรียกทัก ก่อนจะเดินถอยหลัง และขับรถกลับบ้านในที่สุด ระหว่างทางเด็กสาวก็พยายามนึกคิด เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า แต่ภาพตรงหน้า ก็ไม่กล้าทำให้เธอย่างกายเข้าไปหาทั้งสองจริงๆ เช้าวันอาทิตย์ในวันต่อมา ซ่อนแก้ว ต้องออกตลาดตั้งแต่เช้าเพื่อไปซื้อของ และไปธุระอีกหลายอย่าง เมื่อลูกชายรู้ว่าผู้เป็นแม่จะไม่กลับมาที่บ้านง่าย เขาจึงโทรเรียกให้แฟนสาว มาหาเขาที่บ้าน แฟนสาวอย่างอิงฟ้า ที่ได้รับคำเชิญ เธอก็รีบมาหาเด็กหนุ่มในทันที ก่อนทั้งสอง จะดื่มด่ำความรักใน